เอาละคุณผู้ชมครับกับสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้มี เอ่อน้องคนหนึ่งที่ชื่อว่า แอล เอส เอ อาร์ เอ็ม Studio บอกว่าพี่ครับ สุ่มกล่อง หนึ่งร้อย กล่อง สามร้อย คูปองให้ดูหน่อย เป็นกล่อง แจ็คพอตวาเลนไทน์นะ อุ้ยสามร้อยอุ้ยแพงนะโอ้ โอ้ตอนเออคลิปที่แล้วนี่เหลืออยู่ร้อยหนึ่งผมว่าแล้วว่าต้องเหลือเอาไว้ โอเค โอเคซื้อไปแล้ว แต่ว่าตาออก อืม แจ็คพอตนี้ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ จะได้โหได้แบบของเกลือนี่แบบ เก้าจุดเก้าจุดเก้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ชิบหาย เอาอีกเกลือไม่เปิดนะ เก็บไว้ก่อน เนี่ย เออ เนี่ยพี่ก็มีไก่อยู่นะน้อง <laughs> พี่ยังไม่ได้เปิดไก่เลย โอเค ผมเปิดทีละ เออ ครั้งแรกสิบกล่องก่อนแล้วกัน ถ้าได้นี่ก็โคตรโชคดี ถ้าพี่ไม่ได้ก็น้องก็อย่า น้องก็อย่าไปสุ่มนะ โอเคปะ แค่สิบกล่องแรกครับ น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเค มันชี้ดวงชะตาให้แล้วว่ามันไม่น่าจะได้นะ ถ้ามันได้มันก็ต้องมีแบบขึ้นอยู่ข้างๆอะ โอเคไม่ได้ เอาแล้ว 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 ปัง เอ้ย เนี่ย มึงชอบแบบกระตุกไง เจม กระตุกเมื่อไหร่มันจะแบบ มันจะลุ้นๆใช่ป่ะ มึงชอบทำอะไรมันลุ้นๆ เอ้ย เอ้ย มึงอย่ากระตุกดิ กระตุกแล้วมันลุ้นเว้ย เอ้ย มีกระตุก มีกระตุก แม่ นี่กูเปิดมันเลยเนี่ย กูเปิดจนมันเลยเนี่ย แม่งเหี้ยนี่หมด เปิดแม่งหมดเลย โอเค แล้วก็เปิดไก่อีกห้าอัน โอเคมา ดวงน่าจะมาละ เออ ต้องงี้ดิวะ ต้องงี้ดิวะ เพิ่มดวง เพิ่มดวง เสริมดวงเข้าไป เสริมดวงเข้าไป มีคนบอกมา เออ ต้องงี้ดิวะ เฮ้ย ไม่ได้แล้ว บอกมาแล้วมั้งคน ผมบอกแล้วว่ามันไม่ค่อยจะดีนะ Nope. เอ้ย หมด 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 วันนี้หมด ร้อยกล่องไม่ได้อยู่แล้ว จี เอ็ม น่าจะล็อกนะ โอ้น้องก็พูดมานี่หว่า ดูจากกล่องเกมแล้วเออไก่ทองคำนี่ สี่เปอร์เซ็นต์ อัตราออก อืม แล้วก็เพชรอีก เก้าสิบเก้า แล้วก็จุดหกเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่า จี เอ็ม อาจจะล็อก น้องก็น่าจะรู้เลย เอ้ย แม่งเอ้ยกระตุกอีกแล้ว เอาละเหลืออีกสี่รอบอะ ผมว่าไม่น่าจะได้ โอ้ยแม่งโอ้มันกระตุกไง เออ ผมตกใจไง โอเคฮะ รู้สึกดวงไม่ค่อยดีใจคอไม่ค่อยดีเลย เออ แม่ง ดูไปข้างบนเลย เชี่ย <laughs> เพชรข้างบนนี่แบบหกร้อยแล้วอ่ะ เออ เดี๋ยวพี่เอาเงินมาย่อยยังไงไม่รู้นะ
ไม่อยากชัก
เออ
ว่าว
เนาะ เหลืออีกสามสิบสามคูปองเว้ย สุดจริงๆว่ะ น้อง เหลือสามสิบสามคูปอง ได้กี่กล่องเนี่ย ได้อีกสิบเอ็ดกล่อง โอเค เปิดไปเลยเนาะ น่าจะไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ก็นั่นแหละ อืม ล็อกนะ เจมล็อก โอเค น้องไม่ต้องเปิดนะ โอเคป่ะ เจมล็อกอะ ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิด โอเค โอเค เคลียร์ เคลียร์ พี่ว่าเออสามร้อยนั้นอาจจะแบบไปเปิดผู้แบบ premium pass อะไรเงี้ย เอ้ยไม่ เออ วีเลอร์พาส โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้า น่าจะเป็นเรื่องของ premium pass นะ โอเค น่าจะลงพรุ่งนี้เลย น่าจะลงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภานะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก่อนสำหรับคลิปหน้ามีอะไรใหม่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ เจอกันนะผม